สวัสดีค่ะ Topsib เบียน สิ่งหนึ่งที่ช่วยสร้างความตื่นเต้น และลุ้นระทึกให้กับภาพยนตร์ นั่นคือเสียงประกอบหรือซาวด์เอฟเฟกต์แม้ปัจจุบันจะมีการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเพิ่มความสมจริง แต่ว่าการสร้างเสียงต้นฉบับขึ้นมานั้น บางทีก็มีการใช้วิธี และอุปกรณ์ที่เราคาดไม่ถึงอยู่ด้วย ไปดูกันดีกว่าว่า แต่ละเรื่องจะใช้วิธีการสร้างได้แจ่มว้าว ได้ใจกันแค่ไหนกัน เสียงบัมเบิลบีเรื่อง Transformer หุ่นยนต์ตัวเหลืองที่แปลงร่างมาจากรถยนต์อย่างบัมเบิลบี นอกจากเสียงพูดแล้ว เพื่อให้สมจริงสุดๆ การเคลื่อนไหวของมันก็ต้องสื่อถึงความเป็นหุ่นยนต์ ด้วยการอาศัยเสียงเอฟเฟกต์ตามจินตนาการ อย่างในฉากที่บัมเบิลบีเดินเข้าไปในบ้าน และสร้างความเสียหายโซฟาและโคมไฟ ผู้ทำเสียง Foley Artist ใช้การกระแทกเครื่องตัดหญ้าผสมเข้ากับเสียงนมตบลงไปบนโซฟามาผสมกัน เพื่อได้เสียงตอนที่เจ้าหุ่นยักษ์นั่งลงบนโซฟาจนพังยับ และใช้หมวกกันน็อกเคาะบนเหล็ก ผสมเข้ากับเสียงขยับโคมไฟ ในซีนที่เดินชนโคมไฟเพดาน แม้จะใช้วัสดุง่ายๆ แต่ก็สร้างเสียงออกมาได้สมจริงเลยนะเนี่ย เสียงสัตว์ประหลาดเปิดหู เรื่อง A Quiet Place ในฉากหนึ่งของเรื่อง A Quiet Place สัตว์ประหลาดไร้ตาตัวหนึ่งกำลังออกล่าเหยื่อ แต่ด้วยความที่มองไม่เห็น มันจึงใช้หูเป็นตัวรับรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆ รอบตัว และเพื่อให้เสียงตอนมันเปิดหูด้วยอารมณ์ตื่นเต้นเร้าใจ ทางทีมงานจึงใช้อุปกรณ์ที่หาได้ง่าย และใช้ได้เลิศอย่าง ผักสดมาบิดและหักเบาๆ จากนั้นนำมาปรับแต่งอีกเล็กน้อย ก็ทำให้ผู้ที่ดูภาพยนตร์อินไปกับความเป็นสัตว์ประหลาดดังกล่าวได้แล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเสียงกรอบแกรบของผักธรรมดา จะทำให้เกิดเสียงสัตว์ประหลาดแสนน่าทึ่งกับเขาได้ด้วย แม้จะดูง่ายๆ แต่มันเป็นจินตนาการที่สุดยอดเลยทีเดียว เสียงไดโนเสาร์คำราม เรื่อง Jurassic World คงต้องให้เครดิตกับ Foley Artist ไปเต็มๆ ที่ทำให้เอฟเฟกต์และเสียงต่างๆ โดยเฉพาะเสียงไดโนเสาร์ในเรื่อง Jurassic World มีความสมจริง ด้วยการออกไปอัดเสียงสัตว์สารพัดสัตว์ เช่น สิงโต นกกระเรียนแอฟริกา ลิง หมู รวมไปถึงเสียงพวกเครื่องจักรต่างๆ แล้วนำมาผสมกัน และปรับแต่งอีกเล็กน้อย เพื่อให้พวกมันแต่ละตัวมีเสียงที่เสมือนจริง สร้างความระทึกขวัญให้ผู้ชม นอกจากนี้พวกเสียงอื่นๆ เช่น เสียงคนจอแจ หรือแม้กระทั่งฉากอื่นๆ พวกเขาก็ใช้เทคนิคแบบเดียวกัน เพื่อให้เอฟเฟกต์ในเรื่องออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด หากดูจากความนิยมแล้ว ต้องยกนิ้วให้เลย เพราะผสมเสียงออกมาได้ลงตัวจริงๆ เสียงเดินบนหิมะและบินขึ้นฟ้า เรื่องซูเปอร์แมน ฮีโร่ผู้มาพร้อมกับผ้าคลุมสีแดงอย่างซูเปอร์แมน จะทำอะไรก็ส่งพลังไปหมด ขนาดฝีเท้าบนหิมะยังต้องชัดแจ๋วเลย แต่สิ่งที่ได้ยินในหนังน่ะ ความจริงแล้วมันถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้อาหารแมว โปรยไว้บนพื้น และเหยียบลงไปให้เกิดเสียงฝีเท้าดังสวบๆ ส่วนฉากที่เหาะขึ้นไปบนฟ้า เขาใช้ผ้ามาสะบัดแรงๆ ให้เกิดเสียงเหมือนผ้าคลุมของซูเปอร์แมนสะบัดปลิวอยู่ในอากาศ และขณะที่ซูเปอร์แมนลงมากระแทกกับพื้น ทีมงานเขาใช้ไม้เบสบอลตีลงไปบนกระเป๋าเดินทาง ที่มีเศษใบไม้และทรายแรงๆ จนได้เป็นเสียงคมชัดอย่างที่เราดูกัน แต่จะว่าไปถ้าน้องแมวเห็นลีลาการโปรยอาหารของพี่เขา คงเลียปากอยากกินแน่นอน ฉากปลาบิน เรื่อง Life of Pi ผ้าชุบน้ำธรรมดา หากนำมาใช้สร้างเสียงเอฟเฟกต์ในภาพยนตร์ หลายคนคงนึกไม่ออกว่าจะเอามาทำได้ยังไง งั้นลองดูฉากปลาบินในเรื่อง Life of Pi กันค่ะ โดยเป็นตอนที่พระเอกของเรื่องโยนปลาให้เสือ แต่ดันบินลงไปในน้ำซะก่อน หลังจากนั้นความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ฝูงปลามากมายกระโจนขึ้นมาบนเรือที่พระเอกยืนอยู่ ซึ่งหากใช้ปลาจริง คงจะจับกันไม่หวาดไม่ไหว ทีมงานจึงสร้างสิ่งขึ้นมา ด้วยการนำผ้าชุบน้ำนำมาทุบกับมือบ้าง ขยำบ้าง จนกระทั่งได้เป็นเสียงเหมือนสัตว์น้ำอย่างในหนังกันนี่แหละ เสียงรถและพายุหิมะ เรื่อง สองพันสิบสอง ภาพยนตร์แนวหายนะของโลก เรื่อง สองพันสิบสอง หนึ่งในฉากสุดระทึกที่ลุ้นกันตัวโก่ง อย่างการขับรถหนีออกจากเครื่องบิน ก่อนเครื่องจะตกท่ามกลางพายุหิมะ และรถคันอื่นในเครื่องบินเกิดกระเด็นกระดอน ชนกันเกิดเสียงดังโครมคราม เป็นอะไรที่จับใจผู้ชมได้สุดๆ ซึ่งเอฟเฟกต์เสียงประกอบนี้ โพลีอาสติก ใช้เก้าอี้เหล็กเคาะลงไปบนแผ่นเหล็ก รวมถึงใช้แผ่นเหล็กกระแทกไปบนแผ่นโลหะ เพื่อเป็นเสียงรถที่กระเด็นกระแทกกันเอง และกระแทกกับผนังเครื่องบิน พอถึงฉากตอนที่ถุงลมในรถทำงานแล้ว เกิดการเบรกอย่างแรง เขาใช้นวมบดขยี้ลงไปบนพื้นที่ที่มีดินแห้ง ผสมอยู่กับเศษโลหะ ในขณะที่เสียงพายุหิมะเองก็เก็บหมด ด้วยการใช้ปากเป่าลมเข้าไปในกระบอกโลหะ เรียกได้ว่ากว่าจะได้เสียงที่สมบูรณ์แบบต้องใส่ใจรายละเอียดกันน่าดูเลย เสียงโยนเก้าอี้ เรื่องวิปแพช แม้จะเป็นเสียงการขว้างของธรรมดา ถ้าจะให้ชัดและระทึกใจกว่า ก็ต้องเพิ่ม detail ด้วยการสร้างเสียงเพิ่มเติมเข้าไป อย่างเช่นในเรื่อง Whiplash มีฉากหนึ่งที่ เจ เค Simmons ขว้างเก้าอี้ใส่ไมค์เทเลอร์พระเอกของเรื่อง ถึงดูแล้วจะง่ายๆ แต่ความจริงแล้วต้องใช้ Foley Artist สองคน โดยคนหนึ่งเขย่ากลองและฉาบ ในขณะที่อีกคนเขย่าเก้าอี้เหล็กกลอง และขาตั้งโน้ตพร้อมๆกัน เพื่อเก็บรายละเอียดอีกที จนเสียงขว้างเก้าอี้ในหนังออกมาแจ่มว้าวระดับ เอช ดี
Out of that experience. The physical.
และสามารถคว้ารางวัลออสการ์สาขาบันทึกเสียงยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบห้า มาครองได้เลย นี่แค่ฉากขว้างของยังขนาดนี้ เสียงอื่นล่ะ จะมีรายละเอียดมากขนาดไหนกัน เสียงปืนเลเซอร์เรื่องวอลอี เสียงที่ Foley Artist นำมาใช้นั้น นอกจากจะเป็นเสียงที่ได้มาจากการนำวัสดุต่างๆมา create แล้ว บางครั้งยังต้องลงทุนประดิษฐ์ขึ้นมาเองอีกด้วย อย่างเช่น Foley Artist ของภาพยนตร์เรื่องวอลอีเขาพบว่าการเคาะสิ่งที่เหมือนสปริงด้วยวัตถุใดๆ ความถี่สูงจะเดินทางเร็วกว่าความถี่ต่ำ จึงได้ประดิษฐ์ขดสปริงที่มีความถี่ต่างกัน ซึ่งการเคาะลงไปที่สปริงที่ขดถี่ๆ เสียงที่ออกมาจะสูงกว่าขดสปริงที่มีความห่าง เลยนำมาใช้ทำเสียงของปืนเลเซอร์ จนมันดังได้ใจคอหนังแบบนี้ไงล่ะ พระเอกขี่ม้าเรื่องโรบินฮูด เสียงฝีเท้าม้าหากใช้การถ่ายทำอย่างเดียว อาจจะไม่ถึงใจผู้ชมแน่ๆ จึงต้องมีการสร้างเสียงขึ้นมา อย่างในเรื่องโรบินฮูดเองก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่มีการใช้เทคนิคนี้ โดยในฉากที่พระเอกขี่ม้าเดินทางออกจากหมู่บ้าน ม้าจะค่อยๆเดินและเร่งความเร็วขึ้น จนกระทั่งหายลับไป ซึ่งงานนี้ Foley Artist จะใช้เพียงสามเสียงมาผสมกัน ทั้งจากอุปกรณ์คล้ายถ้วยที่สร้างขึ้นมา เขาเป็นจังหวะลงไปบนพื้นดินผสมทรายให้เป็นเสียงฝีเท้าม้า เขย่าโลหะให้เป็นเสียงรองเท้ากระแทกกับบังเหียน ผสมเข้าไปกับเสียงเป่าปากแทนเสียงหายใจของม้า เพียงเท่านี้เสียงในฉากดังกล่าวก็ชัดแจ๋วได้ใจกันแล้ว เสียงของปิวในอวกาศเรื่อง Guardian of the Galaxy สอง เสียงเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นในอวกาศ คนทั่วไปคงนึกกันไม่ออกว่ามันเป็นยังไงทว่าภาพยนตร์เกี่ยวกับอวกาศมีออกมาหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นคือ Guardian of the Galaxy แน่นอนว่าต้องมีฉากการเดินทางและต่อสู้กัน รวมไปถึงเกี่ยวข้องกับความเร็วสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีนที่ยานของพระเอกระเบิด ในฉากนี้ Foley Artist ได้นำเอาโลหะชนิดต่างๆ ที่มีความหนาแตกต่างกันมาหลายๆชิ้นมาวาง โดยใช้สองคนช่วยกันลาก และเคาะให้เกิดเป็นเสียงโลหะกระทบกัน จนเป็นโทนเสียงที่หลากหลายและแตกต่างกัน จนผู้ชมลุ้นจนแทบจะลืมหายใจ ในขณะดูฉากนี้กันเลยล่ะ แต่คิดว่ากว่าจะจบเรื่องนี้เชียงกงน่าจะขาดลูกค้าเศษเหล็กไปหนึ่งรายซะแล้วละมั้ง เสียงหุ่นยนต์เดินในทะเลทราย เรื่อง Star Wars ภาค เจ็ด หลายคนคงรู้จักลูกบอลดิสโก้ที่หมุนทำให้เกิดแสงวิบวับวิบวับกันดี แต่ว่า Foley Artist ของเรื่อง Star Wars ภาค เจ็ด ได้ไปเห็นที่บ้านแล้วปิ๊งไอเดียได้ เลยนำมาใช้เป็นเสียงการเคลื่อนที่ของหุ่น droid มาซะเลย ด้วยความที่ลูกบอลมีกระจกแผ่นเล็กๆติดทั้งลูก พื้นผิวจึงไม่ค่อยเรียบ ดังนั้นเมื่อนำมาหมุนไปมาบนพื้นดินหรือทราย จึงเกิดเป็นโทนเสียงที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อย และเสียงนั้นก็สามารถเข้าได้ดีกับการเคลื่อนที่บนพื้นทรายของเจ้าหุ่น droid ซะด้วย เรียกว่าเป็นเทคนิคการทำเสียงที่ได้มาด้วยความบังเอิญซะจริงๆ เสียงอุปกรณ์พันธนาการเรื่อง ด็อกเตอร์ Strange สิ่งที่น่าจะถูกนำมาใช้สร้างเสียงเอฟเฟกต์มากที่สุด คงเป็นบรรดาโลหะชนิดต่างๆ ซึ่งในภาพยนตร์เรื่อง ด็อกเตอร์ Strange ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องใช้สิ่งนี้เยอะมาก อย่างในฉากที่ไคซีเลียสถูก ด็อกเตอร์ Strange จับตัวด้วยอุปกรณ์เวทมนต์ที่เป็นโลหะพันธนาการร่างกายเอาไว้ เพื่อให้แจ่มชัดระดับ เอช ดี ทีมงานจึงลงทุนสร้างเสียงด้วยแท่งเหล็กหมุนไปมา อยู่ในถังโลหะ ประกอบเข้ากับเสียงแท่งโลหะเคาะกับอุปกรณ์เหล็กกวาง จนเกิดเป็นเสียงโลหะกระทบกันในโทนเสียงที่แตกต่าง พอมาผสมรวมกัน เลยทำให้ฉากนี้ยิ่งน่าตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก
Parts. So it was like ding, ting, ting, ting. John and I actually performed that together because we could do different notes.
แต่ก็น่าสงสัยว่าการทำแต่ละครั้งเสียงที่ได้จะเหมือนกันหรือเพี้ยนกันบ้างไหมนะ เสียงเอฟเฟกต์ในการ์ตูนดิสนีย์แบบดั้งเดิม ภาพยนตร์การ์ตูนดิสนีย์เป็นอีกหนึ่งงานยากของ Foley Artist เนื่องจากเสียงส่วนใหญ่เกิดมาจากจินตนาการล้วนๆ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องหาวัสดุหลายชนิดมาสร้างสรรค์เป็นเสียงต่างๆขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นการนำเมล็ดพืชพันธุ์มาใส่ในอุปกรณ์ หมุนช้าๆ เป็นเอฟเฟกต์เสียงฝนตก การนำเอาแผ่นยางที่มีความยืดหยุ่นมาหักขึ้นหักลงแทนเสียงการย่องของคนแคระ หรือแม้กระทั่งเสียงกบร้อง พวกเขาก็ไม่ได้เอาตัวจริงมาบันทึก แต่ใช้สิ่งประดิษฐ์คล้ายสอดตัวเล็กๆ และสีเบาๆ ก็จะได้เสียงตามที่ต้องการแล้ว กว่าจะได้หนังสักเรื่องมาดู ต้องใส่รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เสียงซ่อมของเล่นเรื่อง Toy Story สอง เห็นผลงานสร้างสรรค์จาก Foley Artist มืออาชีพไปแล้ว คราวนี้มาดูมือสมัครเล่นทำเอฟเฟกต์เลียนเสียงในเรื่อง Toy Story สอง กันบ้าง โดยรอบนี้พวกเขาเลือกฉากคนซ่อมตุ๊กตามาให้เราชมกัน เริ่มตั้งแต่การเปิดกล่องเครื่องมือที่ใช้กล่องของจริงมาบันทึกเสียง ในขณะที่เสียงการหยิบตัวหุ่นขึ้นมา ใช้วิธีการดึงผ้าขนหนูจากราว เสียงปรับเก้าอี้จากการบีบลมออกจากขวดแชมพูเปล่า หรือแม้กระทั่งเสียงกดสวิตช์ตัวล็อกตุ๊กตา พวกเขาก็สร้างขึ้นจากการกดปุ่มเครื่องปั่นน้ำผลไม้ โอ้โห นี่แค่ฉากเดียวนะเนี่ย ถ้าทำกันทั้งเรื่อง ไม่รู้จะใช้เวลานานขนาดไหนกัน
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ